โอ้โห มึงเอากูแน่ปะเนี่ย เข้ามาปุ๊บไฟดับอีกแล้ว โอ้โห แล้วคืน 26 ด้วย ชิบหายเอ้ย โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกรอบนะครับสำหรับคอนโอ้โหเดี๋ยว สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ <laughs> วิ่งไปไหนกูเจอคอนเทนต์ในวันนี้ครับ เราจะมาทำบ้านร้างนะครับ ให้กลายเป็นบ้านน่าอยู่นะครับคุณผู้ชม คือผมคุ้นๆว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับคอนเทนต์นี้เมื่อประมาณ5 เดือนที่แล้วนะครับนะ แต่วันนี้นะครับอยากอีกแล้วนะครับ อยากทำคอนเทนต์แนวนั้นอีกแล้วก็เลยจะมาทำกันนะ ตอนนี้คือไฟมันดับอยู่ไง เราก็ต้องตุนอาหารไปด้วยหนีไปด้วยนะ ตรงนี้คือศูนย์อาหาร แฮมเบอร์เกอร์ครับ โอเคแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ น้ำเอาไฟมาด้วยคือมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> โอเคน้ำเก็บมาเก็บมาเก็บมา อุ๊ยอุ๊ยเอ้ยอุ๊ยอ๋อไอ้กล้ามใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมึงจะมาเยอะไปแล้วเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะอ๋อ excuse me โอ้โหผู้หญิงก็มาผู้ชายก็มาแม่งมากันหมด ไม่ตามมาแล้วนะครับ โอเคอุ๊ยไม่ตามก็แย่แล้วชิบหายเดี๋ยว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 ผมลองเฟี้ยงไฟใส่มันดูนะครับ ว่ามันจะกระเด็นไหม excuse me โอ้โหเดี๋ยว มันไม่กระเด็นอะไรเลยดิโอ้โหติดกูวิ่งล้นไปหมดเลยเหลือเวลาอีก3 นาทีกว่า3 นาทีกว่าโอ้โหเอาไปหนึ่งทีโอเคสวย3 นาทีกว่าครับก่อนที่ไฟมันจะเปิด ตอนนี้คือเราก็ต้องวิ่งแบบนี้ไปเรื่อยนะ ในที่สุดนะครับผมก็วิ่งมาเจอบ้านคนจนได้เว้ยซึ่งบ้านหลังนี้นะครับดูเหมือนว่าจะไม่ใช่บ้านร้างนะคุณผู้ชมเป็นบ้านที่โอ้โหเป็นบ้านที่น่าอยู่จะจัดแป๊บนึงนะโอเคปิดเรียบร้อย เป็นบ้านที่น่าอยู่เอาเรื่องอยู่นะแต่มันติดอย่างเดียวนะครับคือบ้านหลังนี้มันแคบไปหน่อยเว้ยโอเคเดี๋ยวตอนไฟเปิดนะครับเราจะมาทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยน่าอยู่กันนะครับ
A few minutes later.
ตอนนี้นะครับก็เช้าเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมได้เวลาออกจากรังนะ <laughs> ต้องเรียกว่ารังเนี่ยเพราะว่ามันเล็กเกินไปที่จะเป็นบ้านเว้ยคือบ้านหลังเนี้ยเฟอร์นิเจอร์มันพร้อมมันสวยอยู่แล้วโอเคเพราะงั้นคือเรามาเริ่มขยายกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายจากกำแพงนะครับให้มันกว้างขึ้นนะครับ คือเรายังสร้างไม่ถึงไหนเลยนะครับไฟก็ดับอีกแล้วนะครับคือตอนนี้ผมมีความคิดว่าผมจะสร้างชั้น2เว้ยผมเลยเอาบันไดนะครับมาหลายๆอันคือเอามาทั้งหมดประมาณ3อันนะครับมีบันไดขึ้นชั้น2เนี่ย1อันนะครับแล้วก็ตกแต่งบ้านเราเนี่ยครับให้มันเป็นประตูอยู่2อันนะเดี๋ยว ใจเย็น แป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมต้องหนีแต่ก่อนหนีขอสร้าง waypoint ไว้ก่อนโอเคอุ้ยอ๋อ shit อาหารท้องกูร้องด้วยเดี๋ยวเสียงที่คุ้นเคย <laughs> คือผมอยากสร้างต่อมากเลยนะครับแต่ว่ามันทำไม่ได้เว้ยเรา โอ๊ยตีไม่ได้เหรอ ทำไมตีไม่ได้ โอ๊ย อ๋อไม่นะคือเราต้องวิ่งไปถึงเมื่อไหร่วะ ขอเจอบ้านสักหลังที่เป็นที่หลบภัยได้ขอร้องที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ขอร้องเฮ้ยแต่แถวๆนี้มีอุปกรณ์แต่งบ้านเยอะอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นเตียงนะตรงนู้นก็เป็นไฟนะครับไฟจีนโอเคเดี๋ยว <laughs> เราเข้ามาดูตอนนี้หนีเอาชีวิตให้รอดก่อนนะครับคือผมจะไม่ตายนะคุณผู้ชมจำผมไว้ถ้าเกิดตายนี่คือจบคลิปเลยตายคือให้จบคลิปเลย เอ้ยตรงนี้ไง จุ๊บ จุ๊บโอเค ตามมาได้ปะ ไม่ได้สวยงามตบหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตามไม่ได้บ้าเลย <laughs> มันตามไม่ได้แต่ว่ามันกระโดดโมงได้โอเคเก็บไว้ตีมก่อนสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับคือเกมเนี้ยยิ่งคืนข้างบนเยอะนะครับเวลาที่มันนับถอยหลังก่อนที่มันจะเช้าเนี่ยมันจะยิ่งนับช้าเว้ยคือมันจะค่อนข้างโกงเรานะ <laughs> แต่มันก็เป็นสีสันนะเป็นสีสันของเกมมันก็สนุกไปอีกแบบนะคือ1วินาทีของมันนะครับคือนับนานมากคุณผู้ชมเห็นปะ ประมาณแบบ2วิได้มั้ง กูเจอที่หลบภัยแล้วขออยู่ด้วยนะครับ โอเคอันนี้คือเรียกว่าที่หลบภัยได้เหรอ <laughs> เฮ้ยอย่าบูลลี่บ้านเขาคือมันเหมือนเอาไม้พาเลทมาแบบกองรวมๆกันให้มันเป็นกองๆอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ต่อด้วยนะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันมาหาผมเยอะจังวะฮะ คือทำไมมันโอ้โหมาเยอะจริง3ตัว4ตัวมั้งเนี่ยเสียงมึงเนี่ย
สวัสดีครับ
คือพอกูบอกว่าตายเลยคลิปอ๋อบอกว่าตายเลยคลิปแล้วจบคือมึงเอาเลยเหรออ๋อไม่นะยา หิวยาก่อน อ๋อไม่ตายไม่ตายต้องไม่ตายต้องไม่ตาย โอเคอยู่เดี๋ยวอยู่ คือมันทำผมลนไปหมดแล้วเว้ยตอนเนี้ยแล้วคือเวลาแม่งนับช้าจัดๆกว่าจะเช้าแล้วคือเวลาตอนเช้ามีแค่แป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวพอเช้าอีกวันหนึ่งนะครับเราต้องรีบสร้างหลังคาให้มันได้แล้วเราจะได้มีที่อยู่นะครับเราได้ไม่ต้องวิ่งหนีแบบนี้นะคือเมื่อกี้มันสร้างหลังคาไม่ทันจริงเว้ย โอเคไหนๆก็มาแล้ว หยิบไฟอุ้ยหยิบไม่ติดโอเคเน็ตไม่ดี <laughs> คิวหยิบไม่ติดเราใส่จังหวะนี้นะครับวิ่งกลับบ้านไปทำบ้านของเราดีกว่าปล่อยให้มันหลงอยู่แถวเนี้ยเฮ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 ้ยเจอคนเจอคนอุ้ย3คนขออยู่ด้วยเพื่อน ขอบคุณทั้ง3คนมากเลยนะครับที่เอา <laughs> เฟดดี้แตกไปแล้วนะครับคือนายจะออกไปข้างนอกทำไมนายก็รู้มันอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลย คุณผู้ชมดูจำนวน SCP ที่มันตามผมดิคุณผู้ชมดู <laughs> แม่งเยอะแบบเยอะชิบหายเดี๋ยวเมื่อกี้คือผมเห็นมัน first aid เว้ยตรงซอยที่ผมวิ่งมา เพราะงั้นคือโอ้โหไม่ได้กลับไปเอาไม่ได้แล้ว เหลือเวลาอีก20กว่าวิ20กว่าวิเท่านั้นในการที่ไฟมันจะสว่างขึ้นโอเคกูจุกกูต้องจุกแบบจุกจะจัดเอ้ยจุก พามันมาลงที่รกๆไว้ครับคุณผู้ชมแล้วมันก็จะตามเราไม่ทันนั่นเองนะเพราะมันติดของยังไงล่ะสมหน้าสมหน้าสมหน้า มาดิมาดิยังวิ่งติดเสาซะมึงอะวิ่งติดเสา <laughs> เว้ยติดเสาไปไม่ได้เว้ย <laughs> อันนี้ก็คือวิธีเอาชีวิตรอดอีกอย่างหนึ่งนะครับโอเคเหลือ4 3 2เราวิ่งกลับบ้านแล้วตอนนี้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุด 1 วิของมึงมันนานจังโอ้โหกูได้นับถอยหลังหมดว่า
A few moments later.
โอเคหลังคาเสร็จแล้วนะครับถ้าไฟดับคืนนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องวิ่งทั่วอีเกียแล้วนะ โอเคคือผมอยากได้บันไดเยอะๆมากเลยคืออยากเล่นเซิร์ฟ VIP มากเลยนะครับจะได้เสกของมาไม่ต้องมาคอยเดินหยิบแบบนี้นะ <laughs> แต่นี้ก็คือเซิร์ฟสาธารณะนะครับแล้วก็จะได้เจอกับทุกๆคนนะครับมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ไฟดับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> คืนที่28นะครับสำหรับคืนนี้สำหรับบนชั้น2นะครับเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นบังเกอร์นะครับคือจะเป็นบังเกอร์แบบระบบเปิดนะครับแบบเปิดนะคือตอนนี้เสียงพนักงานอีเกียนะครับคือมันลั่นมากๆเลยเว้ยอยู่ข้างนอกคือแบบอุ้ยอุ้ยทำไมมันเข้ามาได้วะเดี๋ยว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 อ๋อลืมไปบังเกอร์เรายังมีรูอยู่ชิบหายเฮ้ยบังเกอร์เรายังไม่เสร็จนะคุณผู้ชม เราต้องออกมาจากบ้านก่อนไม่งั้นคือตายแน่ผมบอกคุณผู้ชมแล้วนะว่าคือผมจะไม่ตายเว้ย ตอนนี้นะครับมีแขกไม่ได้รับเชิญอยู่1ตัวอยู่ในบ้านของเรา <laughs> แม่งเอ้ยคือต้องมาอยู่รวมกับมึงเหรอเนี่ย วางไฟไว้ตรงนี้1อันนะคุณผู้ชม โอเค เพื่อทำให้บ้านเราสว่างอะนะ อยู่นี้ไปก่อนนะเป็นเด็กดีนะหนู เป็นเด็กดีนะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาไฟเพิ่มนะครับ เอาไป1ทีมึงเอาไป1ที <laughs> ดีนี่ที่มันไม่ทำอะไรเราเนี่ยไม่งั้นเราน่าจะตายไปแล้วนะครับโดนมันทุบอยู่ในบ้านนะ
5 minutes later.
ข้างๆเตียงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นตู้เสื้อผ้าตู้นี้นะครับที่เก็บไว้ตั้งแต่ทีแรกอะมาวาง แบบนี้นะครับโอเคแล้วก็จะได้โซนนอนนะครับแล้วก็อันนี้คือตู้เสื้อผ้าอีกโซนนึงคือโซนนั่งเล่น ขาดอีกโซนนึงไว้คือโซนอาหารเว้ย โซนอาหารเนี่ยคือจะมีดีไหมวะ ไม่น่ามีดีกว่าไหมเดี๋ยวผมจะเอาพวก ขนมนะครับแล้วก็ยามาวางดีกว่านะครับตรงนี้โอเคก่อนอื่นนะครับคือคืนนี้เราต้องไปหายาก่อนด้วย แล้วก็ถ้าเกิดจะให้อยู่บ้านหลังนี้ได้นะครับเราต้องทำบังเกอร์ตรงเนี้ยเพิ่มไม่ให้ SCP ปีนขึ้นมาได้ด้วยนะครับแล้วเราก็จะสามารถสังเกตการณ์นะครับพวก SCP ได้จากตรงนี้นะ โอเคแต่ทางเข้าทางออกนะครับมีข้างบนแค่ทางเดียวแล้วพวกมันก็ขึ้นมาไม่ได้แน่นอนนะครับที่พวกมันขึ้นมาได้ในคืนที่เราแล้วนะครับเพราะมันขึ้นมานี้ มันขึ้นมานี้แต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับโอเคต่อไปนะครับก็คือต้องหาอาหารนะครับต้องหาอาหารแบบเร็วๆแล้วด้วยเพราะว่านะครับเวลาเหลืออีก40วิแล้วคือพลังงานผมมันก็เหลือแค่25นะครับคือมันวิ่งได้แค่ไม่เท่าไหร่เองอะมีคุณผู้ชมบอกนะว่าถ้าเกิดคุ้ยขยะคือเราจะได้ถั่วเน่ามาเว้ย <laughs> โอเคพลังงานตอนนี้เหลือแค่13วิ10วิทำไมเวลาตอนเช้าแม่งผ่านไปเร็วจัดๆ ไฟดับทีไรคือกูเสียวมือทุกทีเลยเนี่ย โอ้อยู่เฉยไปนะอย่ามายุ่งนะวิโอ้ยขึ้นมาบนก่อน ข้างบนนะครับยังไม่มีไฟ เราต้องไปเอาไม้มาติดอีกแผ่นหนึ่งนะข้างบนตรงนี้มันก็จะทำให้บ้านของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคุณผู้ชมต้องวิ่งฝ่าดงตีนไปเอาไม้ <laughs> ด้วยความที่อยากจะให้บ้านเสร็จแต่คือไม่ห่วงตายเนี่ยนะ เรียบร้อยนะครับแค่นี้บังเกอร์ของเราก็เสร็จแล้วเหลือก็แค่เอาไฟมาติดนะคุณผู้ชม ตัวนี้อุ้ยตัวนี้คือแม่หนูมาติดเหรอ โอเคตรงนี้ติดแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีบันไดขึ้นเหมือนข้างหน้านะสำหรับช่องว่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็น ไฟแบบนี้มาแต่งแล้วกันนะตอนนี้นะครับบังเกอร์หลบภัยของเราก็เสร็จอ๋อ shit มึงให้กูพูดก่อนได้ไหม หน้าบ้านนะครับก็จะมีไฟสีส้ม2ดวงแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นได้แบบไกลๆนะครับคือไฟสีส้มเนี่ยในเกมนี้มันจะมองเห็นชัดสุดเลยเว้ยแล้วเราก็เดินเข้าบ้านมานะครับจะเจอกับประตูนะครับประตูที่เราใช้บันไดในการสร้างนะแล้วก็เจอตู้เสื้อผ้านะครับเตียงนะครับแล้วก็ห้องนั่งเล่น <laughs> แล้วก็เจอเพื่อนของเรานะครับ <laughs> ขอเรียกว่าพี่ช็อกเลยกันนะครับเพราะว่าสีเหมือนช็อกโกแลตเลยนะแล้วก็มีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับมายืนรอหน้าบ้านอยู่1ตัว โอเคปีนขึ้นชั้น2มานะครับเราก็จะเจอกับบังเกอร์นะครับบังเกอร์ของเราบังเกอร์ที่พวก SCP นะครับขึ้นมาไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันเป็นไม้แบบเป็นไม้เทไปข้างหน้าแบบนี้นะตอนนี้มันเหลือแค่อย่างเดียวนะครับก็คือเอาไฟเนี่ยมาติดตรงบังเกอร์ชั้น2นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นตอนคืนได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะยกบังเกอร์นี้นะครับให้คุณผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะโอเค สำหรับวันนี้นะผมก็อัดคลิปนี้ไปประมาณ50นาทีแล้วนะคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ติดตามแล้วก็ยังรับชมกันอยู่นะถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะส่วนนี้ผมต้องไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากบ้านหลังนี้ด้วยนะ